สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านเดี่ยวนะคะ พื้นที่ขนาด เจ็ดสิบ ตารางวาค่ะ แปลงนี้นะคะอยู่ที่จังหวัด
ไม่มีสัญญาณจีพีเอส
มหาสารคามนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม สามารถเข้าไปเลือกชมพื้นที่กันได้นะคะ นัดชมพื้นที่จริงได้ค่ะทุกท่าน บ้านเดี่ยว เจ็ดสิบ ตารางวา มี สอง ห้องนอน สอง ห้อง พื้นที่ใช้สอยกว้างๆนะคะ มีที่นอนสองห้อง หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงใหญ่ค่ะ และจอดรถในบ้านได้อีกด้วยนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียนค่ะ ห่างเพียง หกร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ ห่างจากมมส.มหาสารคาม สี่ กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองมหาสารคาม สิบสี่ กิโลเมตรนะคะ บรรยากาศของบนพื้นที่นะคะ มีต้นไม้ด้วยค่ะ ร่มรื่นเลยทีเดียวนะคะ ราคาเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ สนใจสามารถนัดชมพื้นที่ได้นะคะ ติดต่อสายตรงได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลย แอดมินใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ให้นะคะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ